สวัสดีครับพบกับพี่อาโคอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อเติมพื้นที่ด้านหลังของบ้านฟาร์ม ต่อจาก EP ที่เราได้ทำบ้านฟาร์มให้น้องวัวไปนะจ๊ะ เริ่มต้นจากการปรับหน้าดินกันก่อนเลย แล้ววันนี้พี่อาโคยก็มีน้องหมามาด้วยนะ น้องหมาพี่อาโคยชื่อคุกกี้รัน เราจะมาทำฐานกันเลยฐานของที่เก็บอุปกรณ์ทำฟาร์มเราจะเอาเป็นปูนนะคะ มันจะได้แข็งแรง นี่ บันไดต่อไปเราจะทำเป็นบันไดแล้วกันนะคะ บันไดนี้เราจะเอาเป็นเอาสีอะไรดี เอาเป็นสีไม้ๆหน่อยไหม ใช่ไหมคุกกี้รันเอาเป็นสีไม้ๆหน่อยเนาะ ถึงจะออกมาแบบมันจะได้ตัดๆกันหน่อย โทนสีก็ได้อยู่ โอเค ปรับเปลี่ยนหน่อย จะได้ขึ้นลงสะดวกสบายเวลาก่อสร้างนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำอะไรต่อดี ปูพื้นดีไหม ปูพื้นแล้วกันเนาะ แหมทำงานก็เหนื่อยแล้วยังต้องมาแบกหมาอีกหนักจังเลยเนี่ย เอาพื้นสีเดียวกับบันไดนะคะ วางเข้าไป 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 วาง วาง วางเข้าไป โห มองไปตรงนู้นน่ะ เห็นไหม ผลแอปเปิลเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะต้องไปเก็บซะละ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำตรงนี้มันเสร็จก่อนจ้า ตึ๊บตึ๊บ วาง วาง เสร็จแล้วเรียบร้อย แหม แค่พื้นกับบันไดก็สวยซะละ <laughs> ยังไม่มีกำแพง ต่อไปเราต้องทำกำแพง เอาสีเดียวกับพื้นแล้วกัน ต่อเข้าไปจ้า ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป เปลี่ยนมุมหน่อย จะได้ balance กันหน่อยนะ พี่อาโคยว่ามันก็สวยดีนะ สีมันตัดกันดี โอเค งั้นเราเอาผนังสีเดียวกับพื้นแล้วก็บันได เริ่มทำการต่อมันได้เลย ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป ช่วยจับ จับ จับ ตึ๊บ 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 นี่ นี่ เฮ้ย ถึงข้างกายจะโดดเดี่ยว แต่ก็มีหมาอยู่ข้างๆ <laughs> เกี่ยวอะไรกันเนี่ย ต่อเข้าไป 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 เอาสูงนิดนึงแล้วกันจะได้สวยๆ นี่ ชืบชืบ บล็อกชั้นต่อไปเลย ชีวิตฉันมีแต่มาตาม ชีวิตฉันมีแต่มาพาไปจะเดินทางไหนมีแต่มาตาม ต่อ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  อีกชั้นดีไหม เอาขึ้นไม่ได้ทำไง เอาใหม่ขึ้นใหม่ นี่ก็จะไวหน่อยนะ จะพามา <laughs> โห ไวอย่างกับลำแสงเลย ฟิว นี่ใส่หลังคาแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นรูปเป็นร่าง ใส่ตัว อันไหนเป็นส่วนเกินเราก็ต้องตัดออกนะ เราจะใส่จั่วข้างหน้า สวย เราเก็บหลังคานิดหน่อย แล้วเดี๋ยว ส่องกล้องทางไกลดูว่าสมดุลกันหรือยัง ได้สัดส่วนหรือยัง อ๋อ นี่คือกล้องส่องทางไกลของพี่อาโคย <laughs> เอาตก เอาใหม่ เริ่มใหม่ โอเค เราจะมาตกแต่งภายในกันเลยนะคะ มีดูลาดลาวว่าเราจะวางอุปกรณ์การทำฟาร์มไว้ตรงไหน อุปกรณ์เราเยอะมากๆเลยนะ วางตรงไหนดีนะ แบบนี้แล้วกัน ถ้าไหนไม่พอใจเราก็ทุบออก แล้วก็แค่ย้าย คิดคิดวาง คิดคิดวาง คิดคิดแล้วก็วาง เอาอะไรวางตรงไหน แต่ ทำไปทำมาก็คิด หลังคามันสูงน่าจะมีชั้นลอย เดี๋ยวต่อชั้นลอยดีกว่า ต่อชั้นลอย ต่อชั้นลอย นี่ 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 แล้วก็จะใส่บันไดให้เพื่อที่จะขึ้นไปชั้นลอยได้ โอ้ย ใส่ไม่ได้สักที เอาทุบก่อน ทุบก่อน แก้ไข แก้ไข เดี๋ยววางอิฐบล็อก เพื่อที่จะต่อบันได วางไม้บล็อก พูดผิด <laughs> แล้วก็เก็บงานนิดหน่อย ชั้นสอง ชั้นลอย ส่วนด้านข้างนี้จะวางเตาเผา เตาเผาวางไปเลย วาง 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 วางไปเลย วางไปเลย วางให้เต็มไปเลย วางจ้า น่ารักดีอ่ะ ใส่ประตู ไปใส่ประตู พื้นที่โดยรอบของเรามันโล่งๆ เราจะใส่ต้นไม้ดอกไม้เพื่อเพิ่มสีสันให้บริเวณโดยรอบ แล้วก็แบ่งสัดส่วนระหว่างบ้านฟาร์มกับที่เก็บอุปกรณ์ นี่ วางตรงนี้ ปลูกตรงนี้ ปลูกตรงนี้ ตรงนี้หน่อย เพื่อความร่มรื่น แก้ไข แก้ไข และแล้ววันนี้พี่อาโคยก็ได้ทำที่เก็บอุปกรณ์ทำฟาร์ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้ EP หน้าพี่อาโคยจะมาทำคลิปสนุกๆให้ได้ชมกันนะคะ สำหรับใครที่ชอบในการสร้างก็สามารถสร้างตามพี่อาโคยได้นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาโคยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย